สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang รายการที่ได้เชิญผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และเจ้าของธุรกิจที่น่าสนใจซึ่งเป็นของคนไทยนะครับ มาร่วมเล่าประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจ และบอกเคล็ดลับที่จะทำให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณศศธร ณ สงขลากรรมการผู้จัดการบริษัท Authentic Thai Spa จำกัดครับผม สวัสดีครับคุณศศธรครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณสะสะธรใช่ไหมครับขอย้ำอีกทีผมกลัวแบบว่า
ใช่ ค่ะ <laughs> อ่านยากนิดนึง
อ่านอ่านชื่อผิดนะฮะแล้วก็ผมหน้าแตกครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> โอเค บริษัทก็ Authentic Thai Spa นะครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
Authentic Thai Spa นี่ทำอะไรครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเราเราไม่ได้ไม่ได้มีสปานะชื่อ Authentic Thai Spa เนี่ยคนจะเข้าใจว่ามีสปา
อ้าวเหรอครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าต้องเกี่ยวกับสปาแน่เลย
จริงจริงๆควรจะชื่อ Authentic Thai Spa Products มากกว่าแต่ว่าเพราะคือธุรกิจเราจะเน้น
โอเค
Product พวก Thai Spa
อืม
นะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอ่อใช้
ในสปา
เอ่อ จริงๆแล้ว home spa ค่ะคือใช้ที่บ้านอ่าพวกเป็นพวก
home spa โอเคครับ
skincare เป็นเอ่อพวก aromatherapy product อะไรทั้งหลายโดยที่เราใช้พวกสมุนไพรพืชพันธุ์ธัญญาหารไทย
ครับผม ครับผม
มาเป็นองค์ประกอบหลัก
อืม
ค่ะ
แล้วไปมายังไงฮะ ถึงมาเริ่มทำธุรกิจตัวนี้
จะให้เล่าย้อนเยอะไหม
โอ้โหท่าทางเรื่องจะยาว
เอาเอาเอาแค่เอาแค่จะบอกว่าก็คือจริงๆแล้ว background ตัวเองเนี่ยเป็นเอ่อเป็น
<laughs> ครับ
marketer นะคะ
อืมฮะ
ก่อนหน้าที่จะมาทำบริษัทนี้เนี่ยก็คือเป็น professional employee มาตลอดทำ brand management บริหารแบรนด์
โอ้โห
ให้กับ บริษัทเราก็พูดง่ายๆเราเป็นลูกจ้าง
เป็นลูกจ้างนะฮะจ้างบริษัทใหญ่
นะคะเป็นลูกจ้าง อ่าเป็นบริษัทใหญ่ที่ที่เขาก็มีแบรนด์กำหนดมาให้
ครับผม แล้วก็ดูเรื่อง marketing อ่า
อ่าทำ marketing
พูดกันแบบภาษาชาวบ้านเนี่ย
สร้างแบรนด์เออสร้างแบรนด์แล้วก็เขาก็จะมีโจทย์มาให้
สร้างแบรนด์อ่าโอเค ครับผม
เรียบร้อยแล้วก็ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่คนทำแบรนด์มานานสิบกว่าปี
อืม ครับ
คนส่วนใหญ่ก็จะฝันว่าอยากจะมีแบรนด์ของตัวเองที่เราสามารถจะกำหนดโจทย์
อืม
กำหนด character ของแบรนด์
อืม
กำหนดกลยุทธ์อะไรได้ทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นก็เลยนี่คือที่มาที่เป็นความฝันแรกที่คิดว่าอยากจะมีแบรนด์
อ๋อ อืม แล้วทำไมนะตอนแรกไม่ได้ทำแบบที่คิดเหรอฮะ
ก็คือจริงๆแล้วตอนตอนเป็นลูกจ้างปีแรกๆมันก็หนุกอยู่
อ๋อ
นะคะมันก็ยังมันอยู่อ่าพอเปลี่ยนจากแบรนด์นี้ไปทำแบรนด์นั้นบริษัทเปลี่ยนบริษัทอะไรมันก็ยังสนุกอยู่แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งพอเราโตในองค์กรใหญ่เนี่ยมันจะถึงจุดที่ว่าถ้าเราจะโตไปกว่านี้มันจะไม่ใช่เรื่องเอ่อเขาเรียก
โอเคฮะ ครับ
competency มันจะไม่ใช่เรื่องงานแล้วมันจะมีเรื่องการเมืองภายใน
อ่าอ่า
มีเรื่องอะไรซึ่งคือจริงๆแล้วส่วนตัวคือ
ต้องไปฟาดฟันกันตรงนั้นมากขึ้นไม่ชอบ
ไม่ค่อยหนุกไม่หนุกตรงนั้นไม่ชอบมันไปไปมาๆเรื่องไอ้พวกสร้างแบรนด์มันจะน้อยลง
อ่า
อ่าก็เลยไม่เอาดีกว่าคือคิดว่าจริตตัวเองเนี่ยอยากจะทำอะไรที่มีอิสระแบบที่เราต้องการที่จะเป็น
ครับ อื
แล้วก็อยากจะทำในสิ่งที่เรา believe กับมันจริงๆอะค่ะก็เลยตัดสินใจลาออกมาทำบริษัทก่อนที่ตัวเองจะสายเกินไป
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าอยู่นานๆมันจะติด trap ของเงินเดือนคือคือเป็นมือปืนรับจ้าง่นานๆเนี่ย
อ่าใช อ่าใช่เงินเดือนจะสูง
จนรายได้มัน ซะจนไม่กล้าละอืม
ผมยังยังคิดอยู่เลยโอ้โหจริงๆแล้วถ้าเกิดทำเป็นคนสร้างแบรนด์เนี่ยเงินเดือนจะต้องแบบว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อืม อืม ก็ก็ก็จะเยอะอยู่ระดับหนึ่งอะค่ะแต่ว่าพอลาออกปุ๊บเนี่ยก็วุบ
นะฮะ เรื่องปกติอะไรที่ทำให้กล้าตัดสินใจขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่ คือคิดว่ามันมันมันชีวิตมันต้องมีจุดเปลี่ยนนะคะ
อืม
มันเราอยู่ที่ว่าเราตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนซะบัดเดี๋ยวนี้
อืม
หรือว่าจะรอให้ถึงตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนเป็นคนกำหนด destiny พอเป็น employee นานๆนานๆมากขึ้นเนี่ยมันจะเราจะต้องถูกฝืนให้ทำอะไรในสิ่งที่เราไม่อยากจะทำ
อืม
แล้วถึงตอนนั้นอาจจะไม่ใช่เราเป็นคนกำหนดว่าจะจะออกอาจจะเป็นคนอื่นกำหนดให้เราเป็นคนออก
ครับ ครับอ๋อ
เพราะฉะนั้นเอาเอาทำเอาตอนนี้ดีกว่าอ่าใช่ใช่ก็อาจจะอดทนสักช่วงนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ตอนเนี้ยเราเป็นคนกำหนดเองครับผมอ่าโอเค อืม แล้วตอนที่คิดกำลังคิดว่าโอเคจะออกแล้วนะครับ
อืม
คิดตัวนี้ได้หรือยังว่าจะทำอะไร
เอ่อ เริ่มจากคิดว่าหนึ่งคือจะสร้างแบรนด์นะคะสร้างแบรนด์ไปตลาดนอกประเทศคืออ่า
อืม อืม
think big นะคะตอนนั้นคือไม่รู้อะไรเลย
น่ะ think big
think big อย่างเดียว
ครับ อ่าต้องคิดใหญ่ไว้ก่อน
<laughs> ก็ คิดใหญ่ไว้ก่อน <laughs> ก็คิดว่าจะสร้างแบรนด์ไทย
<laughs> ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นจะสร้างแบรนด์ไทยเนี่ยแบรนด์แบรนด์เนมต้องเป็นภาษาไทยแล้วก็จะขายความเป็นไทย
อืม
ตอนนั้นยังไม่ได้กำหนดชัดเจนว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนะคะ
อืม ครับผม
เสร็จแล้วก็มามองพอพอต้องวิเคราะห์ลงไปเรื่อยๆว่าในที่สุดว่าจะทำธุรกิจอะไรเนี่ย
อืม
ก็จะดูปัจจัยอื่นๆ แวดล้อมอีกหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ
ครับ
industry เราควรจะอยู่ใน industry ไหนนะคะก็คือ
ครับ
believe ว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีอย่างอะไรที่เป็นธรรมชาติ ดีต่อสุขภาพดีต่อโลก
อืม อืม
อะไรที่มันเป็นของดีเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอะไรที่ short life คือมันน่าจะมีแต่แนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะคะเราก็มองว่าถ้าเราจะกระโดดเข้าไปอยู่ใน industry อะไรสักอันเนี่ยมันต้องเป็นขาขึ้นไม่ใช่โดดลงไปใน industry ขาลง
ในที่ใช่ถูกครับผม
อ่านะคะก็ก็เลยมาในแนวทางนี้
เออแล้วมาลงตัวกับแนวทางนี้ได้ยังไง
แล้วก็ ตรงนี้เพราะว่าพอจะขายความเป็นไทยมันก็ต้องมาดูว่าความเป็นไทยอะไรที่ขายได้
อืม
นะคะความเป็นไทยอะไรที่ตลาดโลกเขาเขาพร้อมที่จะ believe ใน
ในในผลิตภัณฑ์อ่าของความเป็นไทยเนี่ย
ในในคอนเซ็ปต์ของมันน่าใช่มันก็จะมีอาหารไทย
อ่าครับผม
มวยไทยนวดไทย
มวย <laughs> ครับผมอ่าโอเค
<laughs> อะไรสมุนไพรไทย
ไม่ใช่แนวเราอันนั้นอ่าอ่าอ่า
สปาไทยอ่านะคะก็มองว่าแนวมาทางผลิตภัณฑ์สปาสปาเพื่อสุขภาพแล้วเราก็คือก่อนที่จะตัดสินใจตรงนี้ก็ได้มีการทำเหมือนกับ
สปา
mini research คุยกับ consumer ที่ยุโรปนะคะเป็นแบบ informal
อืม
ดูว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะสร้างแบรนด์ไทยเป็นไทยสปา product
ครับ
คอนเซ็ปต์ประมาณอย่างเงี้ยใช้พืชพันธุ์สมุนไพรไทยทำโดยคนไทย
อืม อื
เป็นบริษัทเล็กๆในเมืองไทยที่ไกลออกไปเนี่ยมันจะมี
ครับ การตอบรับดีไหมอ่าครับ
potential ขนาดไหน ปรากฏว่าตอบรับดีมากคือทุกอย่าง positive หมด
อ๋อ
เนื่องจากว่าเขาหนึ่งคือเขามองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ อยู่ไกลๆอยู่ tropical zone จะต้องมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่บ้านเขาไม่มี
ครับ
เยอะแยะนะคะแล้วจะ
อืม
และความที่มี เต็มไปด้วยพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์เนี่ยจะต้องมี secret recipe
อืม
อะไรที่เป็นความลับแล้วก็คนไทยคนเอเชียเนี่ยดูอ่อนเยาว์ดู
ครับ ดูดูผิวพรรณอะไรอารมณ์ดีอ่าหลายๆอย่างครับผม
อารมณ์ดีอะไรดีตลอดก็น่าจะมีความลับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็
อืม
ในแง่ของภูมิปัญญาเรื่องของ Eastern Philosophy
อ่าครับ
นะคะเรื่องอายุอายุรเวทเรื่อง
อืม
traditional Chinese medicine พวกอะไรที่เป็นกระแสทางเนี้ย
ครับ
มันล้วนแล้วแต่ช่วย รับวันจะส่งเสริมให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็แนวโน้มของอะไรที่มันเป็นเคมี
เออเออเออ ใช่ครับ อืม
มันก็น่าจะลดลงเพราะว่าคนก็เริ่มที่จะหันมาสนใจ
มันจะน้อยลง ครับ มาสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น
ใช่ back to basic อะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่า industry เนี้ยยังไงก็โต
อืม
นะคะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าใครๆก็โตแต่หมายถึงว่าอย่างน้อยเราอยู่ในสนามที่มัน
มีโอกาส
เค้กมันใหญ่ขึ้นน่ะ
อ่า
อ่า
คือมันมี chance ที่จะไปได้
ถึงแม้ว่าพายชิ้นสัดส่วนของเรามันเล็ก
ครับ
แต่พายมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็โอเคมันอาจจะทุกคนมีแบรนด์เยอะก็จริงแต่ทุกคน
อืม
happy อ่า
แบ่งกันได้
ใช่
ครับผม
ค่ะทำนองนั้น
อ่ะคราวนี้ผมเมื่อกี้มีอยู่คำพูดหนึ่ง
ค่ะ
mini research นี่
ค่ะ
ทำยังไงฮะอันนี้
จริงๆแหมไม่ไม่อยากจะเรียกขนาดนั้นเลย <laughs> จริงๆเป็นการพูดคุยแล้วก็ฝากมีทำออกแบบ questionnaire ขึ้นมาเป็นเป็น discussion guide เป็นคำถาม
ครับ
นะคะแล้วก็ถามด้วยตัวเองบ้างกับเพื่อนๆบ้างให้เพื่อนของเพื่อนที่อยู่เมืองนอกถาม
อื
consumer พอดีโชคดีที่มีคนรู้จักที่เขา
ม
สามารถที่จะ conduct research ได้
ครับผม
นะคะแล้วเขาก็ช่วยรวบรวมเพื่อนเขากลุ่มเล็กๆหลายๆกลุ่ม
อืม
เป็น consumer ที่ฝรั่งเศสกับ consumer ที่อังกฤษ
ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบดูว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงนะคะก็ทั้งทั้งอังกฤษก็แล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยมันจะ
อืม
consumer จริงๆไม่เหมือนกัน
อือฮึ
นะคะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ทั้งสองกลุ่มเนี่ยคือ บอกเป็นเป็นแนวทางที่ดี
อ๋ออ่ะโอเคคราวนี้พอตัดสินใจแล้ว
ค่ะ
mini research เป็นผลที่น่าพอใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เริ่มยังไงฮะเริ่มยังไงรู้รู้จัก
เริ่มยังไง
เอ่อในส่วนผสมอะไรต่างๆหรือว่าพวกนี้ดีแค่ไหนยังไงถึงมาเริ่ม
จริงจริงๆส่วนตัว background ไม่ได้ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะคะแน่นอนคือเรา
ครับ
background เป็น marketing
อืมใช่
<laughs> ในขณะที่ไอ้เรื่องแบบนี้มันก็จะต้องมีคนที่เขาจะรู้พอดีเราก็มี
อืม
partner ด้วยไม่ได้ทำคนเดียว
ครับ
นะคะ partner เป็นเภสัชกรเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นส่วนเรื่องที่มันเป็น
อืม
develop ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีคนช่วยรู้
ครับ อ๋อนี่ชัดแล้ว
นะคะ part ของเราเป็น part marketing มันก็มา complement กัน
อืม โอ้โห
ค่ะ
อ่ะคราวนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่คิดเนี่ย คิดว่ามีตอนนี้ที่ออกมานี่มีกี่ผลิตภัณฑ์ฮะ
เอ่อแรกเริ่มเดิมทีเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วตอนที่เรา launch ครั้งแรกเนี่ยมันจะมีพวกกลุ่มเอ่ออันนี้ค่ะหน้าตาที่เป็นแบบมะลิอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผม
หน้าตานี้จะเป็นหน้าตาที่ค่อนข้างคนค่อนข้างจะคุ้นเยอะเพราะว่าขายมานานละ
ครับ
นะคะอันเนี้ยแรกๆจะมีพวกมะทั้งหลายมะลิ
มะ
มะยมมะม่วงมะ <laughs> ไม่มีมะ
อ่าจะเป็นจะเป็นมะทั้งหลาย
เป็นพวกมะส่วนใหญ่ <laughs> นะคะแล้วก็มีมีมะกรูดมีอะไร
เออ
ทำนองเนี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็พอขายมาสักหลายปีอยู่สักพักหนึ่งก็ขยายลายออกมาเป็นลายสีน้ำตาลอันเนี้ยค่ะอันนี้จะเรียกว่าสบายอารมณ์
ครับ อ๋อ
Urban Wellness เมื่อกี้ยังไม่ได้
อืม
mention เออ mention เรื่องแบรนด์หรือยัง
เนี่ยยังฮะก็กำลังจะกำลังจะเข้ามาต่ออยู่ว่าคือตอนนี้เราใช้แบรนด์ว่าสบายอารมณ์
แบรนด์คือสบายอารมณ์ <laughs> สบายอารมณ์ใช่ค่ะ
ทำไมถึงใช้แบรนด์ ชื่อนี้
อย่างที่ อย่างที่บอกว่าตั้งใจว่าชื่อแบรนด์จะต้องเป็นชื่อแบรนด์ไทยนะคะแล้วก็จะต้องเป็นแบรนด์ไทยที่สื่อ
ครับ
concept ของความเป็นไทย ซึ่งเราก็มา define กันว่าความเป็นไทยคืออะไรความเป็นไทยคือคือลายกนกคือการแลคืออะไรไม่ใช่คือในในความคิดของเราคือความเป็นไทยคือ
อืม
hospitality คือคนไทยเนี่ยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอารมณ์ดีรื่นเริงอยู่เสมอ
ครับ อืม เออเออ
นะคะเป็นอะไรที่เพื่อนๆต่างชาติเนี่ยมักจะคิดว่าติดใจในความเป็นคนไทยในเมืองไทยก็เพราะคนไทยนี่แหละ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ object ที่ที่จะเอามา present แต่ว่ามันเป็นมันเป็นความเป็นความรื่นรมย์
อืม
นะคะความ feel good
ครับ
อ่าก็เลยเอาคำนี้
อื
ตั้งใจว่าคำนี้น่าจะเป็นคำที่สื่อสารดีที่สุดสบายอารมณ์แล้วก็ค่ะคำว่าสบายด้วยฝรั่งจะรู้จักคำว่าสบาย
ม สบายอารมณ์ ตอนครับผม อ่า อ๋อ
เหมือนกับคำว่าสวัสดีอะไรเงี้ยก็เลย
สวัสดีคำว่าสบายจะเยอะ
คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
ใช่เพราะจริงๆแล้วเห็นในหลายๆที่ตามไม่ว่าจะเป็นที่กระบี่ที่ภูเก็ตพัทยาจะมีคำว่าสบายเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช้เยอะในส่วนนั้นสรุปแล้วก่อนนะแล้วนอกจากคำว่าสบายอารมณ์เนี่ยมีเคยมีคำเปรียบเทียบไหมฮะหมายถึงว่าที่จะมาเป็นอ่ะจะเลือกใช้ชื่อนี้หรือชื่อนี้ดีหรือยังไงลองกันหลายชื่อไหม
ค่ะ ค่ะ จริงๆคือไม่มีเลยค่ะ คือตอนแรกมาปุ๊บแบรนด์นี้เอาแบรนด์นี้เลย
ปุ๊บมา ใครเป็นคนคิดอันนี้
คิดเองอะ
และ
<laughs> ไม่มี choice เลย
อ๋อ ไม่มีช้อยส์เลย
เอาคำนี้
อ่ะแล้วโอเคคราวนี้เพื่อนที่เป็นเภสัชใช่ไหมที่เขาเป็นคนคิดสูตรหรือคิดอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่วางแผนอะไรตัวนี้
ส่วนใหญ่ถ้าเป็น marketing side เนี่ยจะเป็นจะเป็นคนทำเอง
คุณจตุธรจะทำเองหมด
นะคะใช่แต่ว่าคืออย่างมี partner ที่จะมี partner มากกว่าหนึ่งคนน่ะนะคะก็จะมี partner ที่ทำช่วยในเรื่องของ
อ่ะครับครับ
formulate สูตรอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ partner ที่ทำพวก back office operation เรื่องเงินเงินทองทองอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าเขาจะมีอีกอีกอีกท่านหนึ่งทำ
ก็จะมีคน ใช่ค่ะส่วนใหญ่เราจะมองตัวส่วนตัวเองเนี่ยจะมองในแง่ของกลยุทธ์เรื่องของเอ่อ
อืม
marketing อ่ะอืมค่ะ
โหแสดงว่าตอนนี้อ่ะผมที่ผมฟังเนี่ยมีมีสามหุ้นหุ้นส่วนละ
ประมาณ สามสี่ คน
สามสี่คนไอ้คนหนึ่งทำอะไร
<laughs> ค่ะ เภสัชสองคน
เป็นเภสัชสองคนอ๋อแล้วก็มีทางด้านดูที่
ค่ะ
back office หนึ่งคน
ค่ะ
แล้วก็คุณศศธรก็คือดูในเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
marketing
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าพอบริษัทส่วนใหญ่พอบริษัทเปลี่ยนอายุไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องผู้ถือหุ้นบ้างนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ใช่สาระสำคัญหลักๆแล้วก็เป็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับครับครับ ไม่ถูกครับไม่ใช่สาระอ่าคราวนี้ในส่วนของตัวสบายอารมณ์เนี่ยที่ออกมาตอนแรกเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
เป็นยังไงบ้างฮะผลตอบรับช่วงแรก
ก็คือค่อนค่อนข้างไม่ได้เปิดตัวแรงนะคะต้องเพราะว่าเราก็เป็น เอส เอ็ม อี เราไม่ได้มีงบประมาณที่จะ
หมายถึงเปิดตัวโอ้ตุ้มตามใช่
ทำอะไรตุ้มตามอยู่แล้วค่ะก็ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไม่มีทางที่จะมีเงิน สร้างแบรนด์อะไรมันจะต้องทำให้ Product เนี่ยมันขายตัวเองได้คือต้องดีไซน์
ครับ
Product ให้มันสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นในแง่ของถ้าถ้าสมมติเรียน basic marketing เนี่ยก็คือ สี่ พี ทั้งหลายเนี่ย
อ่า
คือคุณภาพของสินค้า
price press
packaging ต้องหน้าตาดี price ต้องเหมาะสม
ครับผม
นะคะแล้วก็ อันนี้คอนเซปต์ตอนที่ทำเนี่ยเรา มองวางไว้ว่าเป็น affordable indulgence นะคะก็คือว่า
อืม
อยากจะให้ผู้ใช้เนี่ย รู้สึกว่าใช้ผลิตภัณฑ์คือจะมีกลุ่มคนที่ชอบใช้ของสวยๆ งามๆ หอมๆคือมันเป็นความสุขเล็กๆ
อืม
น้อยๆ
ใช่
แต่ว่าต้องเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ทำให้ guilty เวลาจับจ่ายอ่ะคือคือถ้าเกิดว่าความสุขซื้อ
อืม
body lotion กระปุกละพันกว่าบาทเนี่ยมันจะไม่ใช่มันไม่ใช่เล็กๆ
มัน
น้อยๆละ
มันไม่ใช่ความสุขเล็กๆน้อยๆแล้ว
มันจะซื้อไป guilty ไปอะไรเงี้ยก็คือเราตั้งใจว่าเอออย่างคือตัวเองเป็นคนที่ไม่ใช้เงินเยอะ
อ่าฮะอ่า อืม
อ่าคือค่อนข้างจะเป็น consumer ประเภทที่ว่าใช้เงินคุ้ม เพราะฉะนั้นคิดว่าต้องมีคนแบบเราเยอะ
คำว่าใช้เงินคุ้มเนี่ยใช้ยังไง
ใช้เงินคุ้มหมายถึงว่าเราค่าสิ่งที่เราได้กับเงินที่เราจ่ายไปไม่ได้หมายความว่าจะต้องถูกที่สุดนะคะอย่างอาจะบอกว่ารถ บี เอ็ม สำหรับคนบางคนก็อาจจะคุ้มมากก็ได้ถ้าเขาเขา
อ่าอ่า ความความคุ้มของแต่ละคนไม่เท่ากัน
happy กับมัน ถูกค่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยสำหรับตัวเองในใน
โอเค
category เนี้ย ส่วนตัวเต็มใจจะจ่ายราคาอยู่ที่ประมาณ สอง สาม สี่ร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่เต็มใจที่จะจ่าย
อืมอืม
body cream หลอดละพันหรือหลอดละแปดร้อยสำหรับส่วนตัวคิดว่ามันแพงมันสูงเกินไปนะคะ
ครับผมครับผม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราเป็นคนแบบนี้เราก็อยากจะ
อืม
price point แบบนี้
อืม
ทีนี้พอพอด้วยพอจะตั้ง price point แบบนี้มันจะถูกกำหนดอะไรตามมาอีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุดขาย
เออ
เรื่องเรื่องอะไรต่ออะไร
ครับผม
ค่ะ
อืมคราวนี้ในในส่วนตัวของ
อืม
เอ่อ product เนี่ยฮะที่ออกมาแล้วเนี่ยตัวไหนที่ พอจะ